สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น
ที่ปรึกษาประธานกสทช.นายพชร นริพทะพันธุ์เข้าร่วมประชุมพหุภาคีหน่วยงานกำกับดูแลด้านการสื่อสารโทรคมนาคมกลุ่มอาเซียนและสหรัฐอเมริกาณประเทศสิงคโปร์ตามคำเชิญของประธานองค์กรด้านสารสนเทศการสื่อสารและพัฒนาการสื่อแห่งสิงคโปร์ การประชุมครั้งนี้สำคัญมากต่ออนาคตการสื่อสารในภูมิภาคที่ต้องเผชิญกับความท้าทาย2หัวข้อหลัก คือการบริหารจัดการเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI บนธุรกิจกระจายเสียงและเครือข่ายโทรคมนาคมและการแก้ไขอาชญากรรมบนเครือข่ายโทรคมนาคมหรือ call center ที่ประชุมได้มีการแลกเปลี่ยนความเห็นอย่างกว้างขวางประกอบด้วยประธานคณะกรรมการกลางกำกับดูแลกิจการสื่อสารและโทรคมนาคมแห่งสหรัฐอเมริกานางเจสสิก้าโรเซนวอร์เซลประธานกสทช.กัมพูชานายชินดาทองดร.เหงียงทันชัวเยนรองปลัดกระทรวง ICT เวียดนาม รองประธานกสทช.บรูไนรองประธาน IMDA สิงคโปร์พร้อมผู้แทนจากกระทรวง ICT ที่อินโดนีเซียและสปป.ลาว นายพัชระบอกว่าที่ประชุมมองถึงความท้าทายจากเทคโนโลยี Generative AI ในรูปแบบการปลอมแปลงภาพและเสียงแบบสมจริงหรือ Deepfake Video ต้องกำหนดมาตรฐานอุตสาหกรรมและได้รับการรับรองเพื่อให้เกิดความเชื่อถือในสังคมป้องกันการสร้างความวุ่นวายผ่านเทคโนโลยี Generative AI โดยทาง FCC สหรัฐอเมริกาจะเริ่มออกแนวทางกำกับดูแลและรับรองเนื้อหาผ่านความโปร่งใสแบบสมัครใจของผู้ผลิตเนื้อหาที่จะบอกสังคมว่าเนื้อหาไหนผลิตจาก AI เป็นต้นส่วนของไทยมีการศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังในระดับกระทรวงและสร้างแนวทางจริยธรรมในการใช้ Generative AI ในการผลิตข้อมูลข่าวสารส่วนในประเทศอาเซียนจะมีแนวทางกำกับดูแลที่คล้ายกัน ขณะเดียวกันที่ประชุมได้หารือปัญหาคอลเซ็นเตอร์โดยนายพชร นริพทะพันธุ์ที่ปรึกษาประธานกสทช.ซึ่งมีหน้าที่ประสานงานกับรัฐบาลและทำงานด้านวิชาการและบริหารจัดการกำกับดูแลความปลอดภัยทางไซเบอร์นำเสนอกลยุทธ์และแผนปฏิบัติตามข้อสั่งการของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีที่ดำเนินงานตลอดปีที่ผ่านมาทั้งเข้มงวดเรื่องการจดทะเบียนซิมโทรศัพท์ปิดบัญชีม้าจำกัดโครงข่ายสื่อสารโทรคมนาคมเพื่อไม่ให้ถูกนำไปใช้บริการในประเทศเพื่อนบ้าน นายพัชระบอกว่าความพยายามของรัฐบาลไทยในการแก้ไขปัญหาจนเป็นที่ยอมรับล่าสุดในรายงานของสถาบันสันติภาพแห่งสหรัฐอเมริกาภายใต้สภาคองเกรสที่มีรายงานว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นอาชญากรรมข้ามชาติที่ใช้การค้ามนุษย์และยาเสพติดควบคู่กับการหาเงินผ่านคอลเซ็นเตอร์มีฐานปฏิบัติการในประเทศเพื่อนบ้านของไทยขณะที่รัฐบาลไทยภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสินสั่งให้จัดการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังมีการเอาผิดเจ้าหน้าที่ที่ตำรวจเกี่ยวข้องและออกนโยบายป้องกันมิจฉาชีพอย่างรัดกุม โดยกสทช.ได้นำข้อสั่งการนายกรัฐมนตรีมาปฏิบัติร่วมกับกระทรวง DES อย่างเต็มที่ ที่ประชุม Regulator ได้ยอมรับกลยุทธ์การบังคับใช้กฎหมายของไทย การกำกับดูแลผู้ให้บริการ และนำผู้บริหารเครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วมรับผิดชอบ จำกัดการใช้โครงข่ายเพื่อบีบอาชญากรให้เปลี่ยนการเข้าถึงโครงข่ายโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตทำให้เจ้าหน้าที่วิเคราะห์เก็บหลักฐานส่งผลให้ประเทศต่างๆสามารถระบุตัวกลุ่มอาชญากรและสืบสวนสอบสวนได้ง่ายขึ้นนำคนร้ายมาดำเนินคดีและสร้างความเชื่อมั่นในระบบโครงข่ายกลับมา ที่ปรึกษาประจำประธานกสทช.บอกว่าการประชุมครั้งนี้มีข้อสรุปเรื่องเพิ่มการทำงานร่วมกันผ่านบันทึกข้อตกลงที่มีอยู่และเพิ่มเติมเช่นการใช้ฐานข้อมูลให้ผู้บริการ SMS ร่วมกันสร้างแนวข้อมูลทางเทคนิคและการสร้างมาตรฐานแนวปฏิบัติผ่านชุมชนอาเซียนและการพัฒนาระบบฐานข้อมูลทางเทคนิคที่สามารถใช้ร่วมกันในชุมชนอาเซียนรวมถึงการแชร์ข้อมูลผ่านแผนประทุษกรรมของอาชญากร นายพัชระให้ความมั่นใจว่าประเทศไทยพร้อมเป็นผู้นำในการสนับสนุนการบริหารจัดการต่างๆกับประเทศในอาเซียนและจะนำข้อสรุปจากการประชุมครั้งนี้เสนอต่อประธานกสทช.สั่งการสำนักงานกสทช.ให้ดำเนินการต่อไป นอกจากนี้นายพัชระยังเข้าร่วมงาน ATX Summit 2024 ที่รวมภาครัฐและเอกชนกว่า 4,000 คน พูดถึงการบริหารจัดการเทคโนโลยี Generative และ Predictive AI ที่จะมีบทบาทในสังคม การตั้ง Data Center และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ที่ประชุมนายเฮงสวิเคียตรองนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ประกาศจะเป็นผู้นำด้าน Data Center ที่ใช้ไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนและสร้าง Ecosystem ธุรกิจเพื่อให้เป็นผู้นำด้าน AI พร้อมลงทุนในเทคโนโลยีแห่งอนาคตเช่น Quantum Computing ที่จะเปลี่ยนความสามารถของ AI ไปอีกขั้น